สวัสดีเพื่อนนะครับชาวแฟน YouTube แล้วก็ชาวแฟน FC Mobile ทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราก็กลับเข้าสู่เกม FC Mobile กันอีกเช่นเคย วันนี้วันพฤหัสบดีนะครับก็ week สองเข้ามาแล้วหรือสัปดาห์ที่ สอง นั่นเองนะครับของเอ่อนี่กิจneonนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าไอตัวกิจneonเนี่ยนะครับ week สองหรือสัปดาห์ที่สองเนี่ย มันมีตัวไหนน่าแลกบ้างเนี่ยนะครับสัปดาห์ที่สองเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าแม่งโคตรน่าแลกเยอะมากนะครับดีกว่าสัปดาห์แรกเยอะเลยดูหาให้ดูสัปดาห์แรกนะเพื่อนๆนะครับสัปดาห์แรกเนี่ยจะไม่ค่อยมีตัวอะไรเลยที่น่าแลกมีแค่มาราโดน่าตัวเดียว แต่สัปดาห์ที่สองนี่ work มากนะครับแล้วถ้าจะให้ดีนี่ผมแนะนำว่าจดจ้องตัวอะไรกันไว้ก็รอแลกสัปดาห์สุดท้ายสัปดาห์ที่สามนะครับรอสัปดาห์ที่สามมาแล้วค่อยแลกเพราะว่าบางทีเนี่ยคะแนนเราจะได้เผื่อเลือกเผื่อทิ้งได้นะครับถึงสัปดาห์ที่สองมันจะดีแค่ไหนนะครับแต่ควรรอสัปดาห์ที่สามแล้วค่อยแลกเนี่ยผมก็จะดองไว้ให้มากที่สุด แต่ของตัวสัปดาห์เนี้ยนะครับที่มาเนี่ยมีให้แลกแน่นอนนะครับโอเคก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะครับก็จะเป็นตัวทั้งหมดที่มาในสัปดาห์นี้เลยนะครับกิจneonนะ ตัวที่ผมแนะนำว่าแลกได้แล้วควรแลกถ้าขาดตำแหน่งนั้นๆนะครับ ก็จะมีตัวอะไรบ้างมาดูกันหน่อยนะครับ ตัวแรกเลยที่ผมมองว่าโอเคแล้วน่าแลกเลยนะครับ ก็คือไอ้นี่เลยนาธานอาเก้นะครับ ตัวนี้กองหลังนะครับตำแหน่ง ซี บี ของแมนซิตี้นะครับ ตัวนี้ทำไมถึงน่าแลกอ่ะให้ดูคะแนนก่อนนะครับ คะแนนแค่ สี่ร้อยห้าสิบ ได้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า และเป็นตำแหน่งกองหลังที่ค่า stat การรับเนี่ยเยอะมากนะครับ นาธานอาเก้เนี่ยสามารถเล่น แอล บี ได้ด้วย จริงๆ แกก็เล่น แอล บี นะ แต่ว่าณปัจจุบันเหมือนแมนซิตี้เนี่ยนะขาดตำแหน่งกองหลังก็เลยมายืนหลังบ้างเล่นแบ็กบ้างนะครับ ตัวนี้สามารถยืนได้ สองตำแหน่ง แต่ผมมองว่าความเร็วประมาณนี้เล่นแบ็กไม่ work นะ เออผมมองว่าแบ็กเนี่ยควรจะต้อง หนึ่งร้อยสิบ ขึ้น แต่ตอนเนี้ยตัวเนี้ยมันเป็นตำแหน่ง ซี บี ตัวนี้แลกได้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ แต้มแลกได้นาธานอาเก้นะครับ เพราะว่าค่าพลังด้านในเนี่ยจะสวยมากๆเลยการตั้งรับนะสูงมาก หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่คือเทียบกับตัวตัวโหดได้เลยไม่น่าเกลียดนะ เพราะกองหลังบางตัวเนี่ยนะที่มาให้แลกหรือซื้อขายนะ ตอนเนี้ยผมมองว่าค่าพลังการตั้งรับน้อยไปหน่อย ตัวนี้จะดูสูงขึ้นมาความเร็วสำหรับตำแหน่งกองหลังยืนพื้นร้อยโอเคแล้วนะครับร้อยบวกลบนิดหน่อยโอเคแล้วนะครับการควบคุมบอลก็โอเค พลังงานสี่ดาวก็สำหรับตำแหน่งกองหลังสวยมากแล้วอ่ะมาดูพลังแฝงกันก็จะมีplaymaker ด้วยติดมาแล้วก็ work rate จะเป็นตั้งรับสูงบุกกลางนะครับถนัดเท้าซ้ายห้า ขวาสามเอ้ยขวาสามเออนะครับนะทีมชาติเนเธอร์แลนด์น้ำหนัก เจ็ดสิบห้า กิโล ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนก็ใกล้ๆกับมาดินี่เลยนะครับมาดินี่น่าจะน้ำหนักสัก แปดสิบ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก แปดสิบเจ็ดเนี่ยแหละผมจำไม่ได้ต้องไปดูนะครับถือว่าเป็นตำแหน่งกองหลังที่โอเคนะไม่ตัวเล็กนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับความแข็งแรง หนึ่งร้อยสิบสาม สูงมากความก้าวร้าวความการกระโดดสูงมากแล้วก็ส่งลูกใกล้ดีตำแหน่งกองหลังก็ต้องส่งลูกใกล้ไม่ค่อยโยนยาวอยู่แล้วนะครับตัวนี้หน้าแรกนะเป็นตัวแรกเลยที่ผมมองว่าแลกได้นะครับตัวต่อไปเอาใจสายแมนเด็กแมนยูหน่อยตัวนี้นะครับอมัดเดียโลนะครับเออผมนี่เด็กผีเต็มตัวแล้วผมมองว่าตัวนี้แลกได้ไหมห้าร้อยแต้มไม่รู้จะแลกอะไรแลกได้ถ้าคุณชอบตัวที่มีความเร็วโคตรโคตรความเร็วเทียบกับกาเลตเบลได้อมัดเดียโลเทียบได้นะครับไปดู stat กาเลตเบลได้เลยนะครับอมัดเดียโลติดอย่างเดียวเลยที่ผมมองว่าแม่งผมไม่แลกแน่นอนเพราะว่าอะไรว่าตัวแม่งเล็กนะครับเกมนี้ตัวเล็กมากก็ไม่ไหวว่ะโดนชนทีนึงปิวแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แน่ๆนะครับตัวนี้พลังงานสี่ดาวถ้า skill สี่ดาวสวยเลยค่าพลังด้านในนะครับการเร่งความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับแล้วก็ความเร็วคงที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแม่งโคตรสูงเรียกง่ายๆว่าเทียบกาเรตเบลได้เลยความเร็วแล้วก็ถนัดเท้าซ้ายห้าขวาสี่สวยมากนะเพราะว่าเล่นปีกขวาก็ต้องถนัดเท้าซ้ายมากกว่าขวาอยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถเล่นได้สองตำแหน่ง อาร์ เอ็ม แล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู ตำแหน่งตรงๆนะครับความแข็งแรงเนี่ยน้อยไปนิดนึงต้องบอกเลยว่าน้อยไปนิดนึงเจ็ดสิบแปดแต่เราพอเราอัพให้สูงถ้าเทนเม็ดแดงเม็ดส้มมันก็น่าจะพอช่วยได้แต่ผมชอบเพราะว่ามันเป็นตัวที่มีความเร็วนะเล่นได้แล้วก็อามัดดิยาโลเป็นตัวที่ไปกับบอลได้ดีอยู่แล้วดูค่า stat ที่เขาจะโดดเด่นสุดๆเลยในค่าพลังเขาเนี่ยก็คือการเลี้ยงบอลจะสูงแบบสูงเลยนะฝีเท้ากับการเลี้ยงบอลนี่จะกระโดดสูงๆเลยนะครับตัวนี้เล่นได้นะสำหรับเด็กผีนะครับแล้วก็ work rate จะเป็นบุกสูงตั้งรับกลางสวยแล้วกับตำแหน่งปีกขวาตัวนี้เล่นได้นะมีตัวเปลี่ยนหน่อยโอเคเลยได้ โอ อาร์ หนึ่งร้อยหก ด้วยนี่ก็คือตัวที่สองนะที่ผมมองว่าแลกได้นะครับตัวต่อไปผมมองว่าควรต้องแลกแบบสุดๆเลยก็คือ Walker ตัวนี้มาสวยแบบโคตรๆเลยนะครับตำแหน่ง อาร์ บี ก็คือแบ็คขวานั่นเองพลังงานสี่ดาวครึ่งวิ่งไม่มีหมดท่า skill สามดาวไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอยู่แล้วกับตำแหน่งแบ็คเนาะนะครับตัวนี้ยืนได้หนึ่งตำแหน่งเท่านั้นส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามน้ำหนักแปดสิบสามตัวหนานะวอลเกอร์แล้วก็เป็นตัวที่มีความเร็วสุดๆเลยแบ็คความเร็วหนึ่งร้อยสิบเก้านี่สูงมากนะเหมือนพวกเตโอเลยอะแล้วก็ความเร็วคงที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับที่สำคัญเกมรับดีมากด้วยแบ็คที่แบบว่าการตั้งรับกระโดดไปหนึ่งร้อยสิบนี่หายากมากๆนะครับแล้วการเลี้ยงบอลนี่อยู่ในแบ็คโอ้โหสวยมากนะครับส่งลูกใกล้ไกลดีมากโอ้โหพลังยิงยังพอมีให้ให้เห็นน่ะพลังแฝงมีทุ่มลูกไกลแล้วก็ work rate เนี่ยเหมาะสมกับวอลเกอร์มากๆตั้งรับสูงบุกกลางเนี่ยมันเป็น ตัวที่เล่นเกมรับดีแน่ๆ แล้วที่สำคัญ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด เลยนะ สูงที่สุดในเกม และตัวนี้ผมแนะนำเลยว่าไม่มีแบ็คต้องแลกเว้ย ผมมองว่าโคตรเก่งแน่นอนวอลเกอร์นะครับ ตัวนี้แนะนำเลย ตัวต่อไปนะครับก็คือตัวนี้เลยปีเตอร์เช็คสำหรับโกอีกหนึ่งตัวเสียดายว่าร่างนี้ไม่มาแบบใส่หมวกว่ะนะครับร่างผมชอบร่างแกใส่หมวกมากกว่าปีเตอร์เช็คถามว่าเล่นได้ไหมมีคนบอกหลายคนนะครับแล้วแต่ก็ยังไม่เคยลองนะว่าเช็คเนี่ย เอ ไอ ไม่ค่อยดีถึงค่าพลังด้านในดียังไง แต่ผมมองว่าโกถ้าเราคุมเป็นน่ะมันช่วยได้อยู่แล้วนะครับเราดึง โอ วี อาร์ ได้สูงอ่ะมันน่าแลกอยู่แล้วพันแต้มได้โกร้อยเจ็ดซึ่งกี่พัน เอ็ม อ่ะถ้าใช้เงินซื้ออ่ะแลกกับ โอ วี อาร์ ผมผมถ้าผมมีคะแนนเหลือๆก็แลกอ่ะนะครับพลังงานสองดาวครึ่งไม่เกี่ยวกันเลยโกแล้วก็ถ้า skill หนึ่งดาวการพุ่งตัวร้อยสิบแปดโอ้โหสูงมากนะการคุมตำแหน่งร้อยยี่สิบเอ็ดสูงสุดๆเลยนะครับตัวนี้ก็ถนัดเท้าซ้ายห้าขวาสามก็โกไม่ต้องดูอะไรมากนะครับสนใจแค่ โอ วี อาร์ ส่วนสูงยืดตัวได้ยาวๆก็พอสำหรับผมนะตัวนี้แลกได้นะครับสำหรับสายดัน โอ วี อาร์ ผมมองว่าเฮ้ยสัปดาห์สองนี่โอเคเลยว่ะ นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนี่ก็คืออีกหนึ่งตัวเลยผมมองว่าเป็นตัวสุดท้ายแล้วที่คิดว่าดีที่สุดในสัปดาห์นี้นะครับควรต้องแลกและผมจะเป็นตัวแรกเลยที่จะแลกก็คือนี่คาควารัสเคเลียนะครับมาในตำแหน่งตัวหน้าเป้าแม่เจ้านะครับสุดยอดเลยตัวนี้นะครับเพราะว่าสควานี่สควารัสเคเลียเนี่ยนะครับเป็นตัวที่ถนัดสองเท้าแล้วร่างนี้สภาพร่างกายเก้าสิบเก้าดูค่าพลังเย็ดเข้แม่งมาสวยโคตรอะความแข็งแรงร้อยหกไม่เคยเลยนะนะต้องบอกเลยว่าคาวิชานี่ต้องต้องบอกเลยมันมันไม่ค่อยมาร่างกายแข็งแกร่งเท่าไหร่อะตัวบางทุกเวอร์ชั่นเลยตัวนี้มาแบบเหนือเหนือชั้นมากเลยนะครับแล้วดูการยิงนะการยิงการทำประตูส่งลูกใกล้ไกลโอ้โหมาสวยแบบสวยมากๆนะครับเลี้ยงลูกไปกับบอลได้ดีผมมองว่าเป็นสไตล์แบบอีซักเลยนะตัวเนี้ยผมจะมาใช้แทนอีซักพลังงานสี่ดาวก็เท่าอีซักเลยนะครับพลังงานคือวิ่งมีหมดแน่นอนต้องมีตัวเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าไม่วิ่งเยอะก็เล่นได้ทั้งเกมนั่นแหละอาจจะส้มๆหน่อยนะครับถ้า skill ห้าดาวแล้วก็ speed ต้นหนึ่งร้อยสิบแปดการแล้วก็ speed คงที่เนี่ยหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับถนัดสองเท้าเย็ดเคส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามน้ำหนักเจ็ดสิบนะผมมองว่าสไตล์เดียวอีซักเลยพลังแฝงเยอะมากดีไม่มีเลี้ยงเร็วมาด้วยถ้ามีเลี้ยงเร็วแม่งบ้าบ้าแบบบ้าเวอร์เลยมียิงไซก้อยยิงไกลเหนือชั้นยิงปั่นโค้งโอ้โหแล้วก็ work rate สวยมากๆตำแหน่งกองหน้าบุกสูงตั้งรับกลางสวยมากๆตัวนี้ต้องแลกแล้วได้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด ด้วยโอ้นี่จะตัวนี้แหละที่ผมจะแลกมาคู่กับซอนนะเพราะตอนแรกอะผมมีอีซักอยู่หนึ่งร้อยสองแต่ว่า ที่ผมมันที่ผมรอไม่ยอมเปลี่ยนอีซักร้อยสองออกเนี่ยเพราะว่าผมอยากได้อีซักร้อยสี่มันแต่มันเงินมันมีน้อยก็เลยไม่อยากซื้อเราก็คิดอยู่จะดัน โอ วี อาร์ ให้มันร้อยเก้า ร้อยสิบเนี่ยจริงๆมันร้อยเก้าแล้วล่ะถ้าดึงตัวตอเลสออกตัวหนึ่งหรืออะไรร้อยสอง ร้อยสามออกอะนะครับแต่ว่าเอาไว้สำรองไงนะครับเนี่ยผมก็จะมาเปลี่ยนแทนตัวนี้ถนัดสองเท้าผมว่าสไตล์เดียวกันเลยสไตล์เดียวกับอีซักเลยเนี่ยเนี่ยอีซักสูงกว่าหน่อยน้ำหนักพอๆกันนะครับแล้วก็อัปเกรดมาดีแบบดีมากๆนะนะควิชาล่างนี้คือสวยสวยสุดๆเลยนะครับต้องบอกเลยนะสำหรับใครที่แบบโอ้โหแบบไม่รู้จะเล่นหน้าเป้าอะไรผมมองว่าตัวนี้แจ้งเกิดได้เลยว่ะนะต้องไปลอง เอ ไอ อีกทีนึงนะในโหมด Manager เดี๋ยวรอแลกก่อนนะครับแต่ผมเอาไว้แลกสัปดาห์สุดท้ายขอรอดูสัปดาห์ที่สามก่อนนะครับว่ามีตัวอะไร work work บ้างนะครับเออแล้วก็จะแลกทีเดียวเลยจะเก็บไว้ให้เยอะๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการหาแต้มนะโดยที่ใช้เงินน่ะนะครับมีไม่ยากหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันนะครับ คือแพ็คเนี่ยผมมองว่าตัวที่ควรจะต้องแลกแล้วคิดว่าเล่นได้แน่ๆนะนี่เลยครับควิชาตัวหนึ่งแน่ๆเลยแล้วก็วอลเกอร์อีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่า ถ้ามีคะแนนควรจะต้องแลกนะสองตัวนี้ส่วนที่เหลือที่ผมแนะนำแลกก็ได้ไม่แลกก็ได้ถ้าขาดตำแหน่งนั้นก็แลกได้ โอ วี อาร์ สูงทุกตัวเลยแพ็คนี้นะครับเออสัปดาห์ที่สองนี่สวยสวยมากๆเลย แตกต่างจังวะทำไมสัปดาห์แรกมันดูเหวอเหวอยังไงไม่รู้วะ เนี่ยสัปดาห์แรกไม่ค่อยมีตัวอะไรน่าโดนเลยอ่ะมีมาราโดน่าตัวเดียวที่น่าจะพอเล่นได้โอซิมเฮนก็ไม่ work อ่ะ นะครับส่วนสัปดาห์สองนี้แลกได้ทุกอย่างเลย นะครับเออผมมองว่าหลายๆตัวเล่นได้นะแต่ตัวที่ผมแนะนำก็จะมี สี่ห้า ตัวนั่นแหละนะครับก็จะประมาณนี้เลยเพื่อนๆเออแต่เดี๋ยวก่อนนะแล้วก็จะมีกิจลาลิก้ามานะครับเออในวันนี้นะครับผมก็เล่นไปแล้วนะครับสัปดาห์มีห้าสัปดาห์นะกิจลาลิก้าเนี่ยนะ Star Pass ของกิจเนี่ยนะครับจะได้ตอเลสโอ้โหตอนแรกผมว่าจะเติมนะแต่เห็น โอ วี อาร์ ตอเลสแล้วแม่งไม่ไหวว่ะถ้าเป็นเม็ดแรกแล้ว โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้านี่ผมผมจัดเลยนะแพ็คเนี่ยเออหน้าหน้าหน้าเจี๊ยะมากหน้าแจ๊ะมากเลยอะนะครับแต่พอเป็นเม็ดแดง หนึ่งร้อยห้านี่ผมมองว่าต่อให้เราตีเม็ดส้มแม่งก็ได้แค่หนึ่งร้อยหกไม่ work ไปเล่นถ้ามีเงินไปเล่นตอเลสล่างหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหกในในตลาดดีกว่านะครับตัวนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเสียดายมา โอ วี อาร์ น้อยมันมันไม่เลยมันเลยไม่น่าสนใจในการเติม pass อะเพื่อนๆนะส่วนที่ได้ก็จะเป็นร้อยร้อยได้มัตเคเลโนอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่า Star Pass ของลาลิก้าไม่สวยนะไม่น่าเติมเท่าไหร่นะครับอืมถ้าตอเลสปรับมาสักแบบเม็ดแดงร้อยเจ็ด ร้อยแปดเออมันยังพอลุ้นเว้ยนะครับแต่พอเป็นเม็ดแดงร้อยห้าแล้วมองว่า โอ วี อาร์ ต่ำไปหน่อยสำหรับ เกมนะ patch ปัจจุบันเนาะนะครับเกมอันเราก็เก็บคะแนนไปเรื่อยๆลาลิก้ามันก็เอาไปแลกมัตเคเลโนไปแลกอะไรได้นะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะนี่ประมาณ นี่เราก็เล่นกันไปบ้างแล้วนี่นะครับเราก็จะได้มัดเคลูสุ่มร้อยสองถึงร้อยห้ากิจลาลิก้ามันน่าสูงสุดร้อยสี่ ร้อยห้าแล้วก็โหวตทีมสามอันดับแรกแล้วก็รอของนะครับรอจบค่อยว่ากันลาลิก้าจบก็รู้ว่าเราได้เปล่าแล้วก็คะแนนที่เราได้ด้านบนเนี่ยมาสามารถมาแลกตัวพวกนี้ได้นะครับนี่นะครับเล่นกิจไปเนี่ยเราก็จะได้คะแนนพวกนี้มาแต้มลาลิก้าเนี่ยมาแลกได้ก็จะมีตัวอะไรบ้างนะครับก็จะมีนี่เฟอร์นันโดนะครับแล้วก็นี่นะครับหลายๆตัวเลยนะครับนี่ฟอร์ลันก็นี่ตัวนี้ก็น่าเล่นแม่งร้อยสองอะเด็ เออกิจยุคนี้ผมว่ามันควรต้องมาร้อยห้า ร้อยสี่ ร้อยหกอะไรแล้วอะนะครับมาร้อยสองนี้มันมันไม่ดึงดูดให้คนอยากทำเท่าไหร่มันน่าเบื่อคาร์ลอสนี่คาร์ลอสปูโยก็สวยนะถ้าร้อยห้า ร้อยหกมีคนเล่นเยอะแน่ๆล่ะ นะครับเนี่ยแคปดิเวล่าเนี่ยโคตรเก่งเลย แอล บี ตัวนี้ผมลูกรักผมเลยนะถ้ามาร้อยห้า ร้อยหกก็น่าเล่นน่าแจกจัดอยู่แต่มาร้อยสองไม่ work ว่ะนะหอเกียรติยศลาลิก้าเนี่ยนี่ก็คือกิจกรรมลาลิก้าทั้งหมดเลยนะครับไอ้ที่น่าสนใจก็คือทำแล้วได้มัดเคสุ่มตัวอะไรนี้ก็พอได้อยู่แล้วแลกมาเป็นอะไรเอาไป แลกต่อก็ว่ากันไปนะครับนี่เลยวันนี้ก็จะประมาณนี้นะกิจลาลิก้าเข้ามาแล้วก็นะ week สองสัปดาห์ที่สองของกิจกรรมneonว่ามีตัวไหนน่าโดนบ้างก็เราก็จะแนะนำได้ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงหรือตัวไหนน่าแลกกว่ากว่าที่ผมแนะนำมาก็แนะนำเพื่อนๆใต้คอมเมนต์ได้นะครับไปลองกันมาแล้วก็ลองมาแนะนำกันได้โอเคเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ